ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 29 ครับ 29 เมษา โอ้ย 30 30 ครับ 30 เมษาครับ ก็ลืมมื้อลืมเว็นเลยครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งปากโหลดครับ ปากโหลดสิส่งพี่น้องทาง สปป.ลาวครับ พี่น้องทาง สปป.ลาวเพิ่นก็สั่งปากโหลดมาครับ จำนวน 48 ปากครับ ครับ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ นี่ครับ กำลังสิแพ็คครับ กำลังจะแพ็คครับ จำนวน 48 ปากครับ ปากโหลดเพิ่นก็ได้สั่งมาขนาดนี้ครับ นี่ครับ ปากเปล่าครับ ตอนนี้ได้จักปากแล้วครับ อาจารย์บอยครับ อาจารย์บอยได้จักปากครับ
48 ครับ 48 ครับ
ครับ ประมาณนี้ครับ งานก็ประมาณนี้ครับ
40 ครับ เออ บ่แม่น
เฮ้ย 48
นี่ครับ ตอนนี้ก็แพ็คแล้วล่ะครับ 50 15 20 25 25 30 35 40 40 ปากครับ ตอนนี้ก็กำลังได้ 40 ปากครับ ก็ยังอีก 8 ปากครับ พอดีเรซินหมดครับ ก็สิสั่งไว้แล้วครับ เรซินก็สั่งไว้แล้วครับ ก็อีก 2-3 มื้อก็จั่งสิมาครับ เรซินครับ ครับ นี่ครับ งานก็ 48 ปากครับ นี่ครับ ก็พร้อมส่งครับ สปป.ลาวครับ ปากเซครับ ปากเซครับ นี่ครับ จำนวน 48 ปากครับ ตอนนี้ก็ได้แล้ว 40 ปากครับ ยังอีก 8 ปากครับ พอดีเรซินหมดครับ ตอนนี้ก็สั่งเรซินอยู่ครับ เรซินกำลังเดินทางมาครับ ก็สั่งได้ครับพี่น้องทั้ง สปป.ลาว พี่น้องทั้งฝ่ายทั้งประเทศลาวเฮาก็สั่งได้ครับ สั่งได้ครับ นี่เพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดตู้เองครับ ทำตู้เองครับ นี่ครับ ปากเรซินครับ แข็งครับ ล้อหนาครับ จำนวน 48 ปากครับ อีกประมาณ 2-3 มื้อครับ ถึงจะได้ส่งครับ ถึงจะได้ส่งครับ มื้อนี้ครับวันที่ 30 เมษาครับ ก็สิส่งกับประมาณจักวันที่ 3 พฤษภาครับ ประมาณนี้ครับ บ่เกินนี้ครับ ก็สิมีขนส่งครับ สิไปส่งอยู่ขนส่งครับ ขนส่งก็สิส่งต่อครับ ไปประเทศลาวครับ ก็ส่งข้ามประเทศครับ ขนส่งครับ นี่ครับ พี่น้องทางประเทศลาวครับ สปป.ลาวก็สั่งกันเข้ามาได้ครับ บ่ว่าสิเป็นตู้ลำโพงหรือปากโหลดครับ หรือปากโหลดครับ ก็สั่งได้ครับ มีขนส่งส่งครับ มีขนส่ง เรามีขนส่งส่งครับ ตอนนี้ก็โควิดกำลังระบาดหนักเลยครับ อยู่ทางประเทศไทยครับ ระบาดหนักเลยครับ ก็ยากนำโควิดครับพี่น้องตอนนี้ ก็ออเดอร์ตอนนี้ก็ตู้ลำโพงปากโหลดครับ 2 คูณ 2 ก็ยังอยู่สามใบครับ 1 คูณ 1 ครับ ปากโหลด 1 คูณ 1 ก็แปดใบครับ ปากโหลด 1 คูณ 1 แปดใบครับ ตู้เทอร์โบ เทอร์โบเดี่ยวครับ จำนวนสี่ใบครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ สำหรับออเดอร์ครับ ที่เหลือครับ ครับ นี่ครับ อาจารย์บอยครับ มื้อนี้มาทำงานครับ อาจารย์บอยมาทำงานครับ ทำงานได้จักมื้อแล้วครับ อาจารย์บอย
โอ้ บ่แม่นสิ 5-6 มื้อ
ครับ 5-6 มื้อครับ นี่ครับ จากช่างเทคนิคครับ นี่ครับ ช่างเทคนิคครับ รูปหล่อครับ ครับ โสดครับ โสดครับ อาจารย์บอยโสดครับ
โจ นพนัส โจโอนไว
โจโอนไว อีกผู้หนึ่งครับ โจโอนไวครับ โจโอนไวครับ นี่คุยผู้สาวโอนอย่างไวครับ นี่ครับ
มีคนมาออกความคิดเห็นนำเด้ครับ
สำหรับปากโหลด 1 คูณ 1 ครับ กะรอหนาอยู่ครับ รอหนาอยู่ครับพี่น้อง ครับ บ่ให้พี่น้องได้ผิดหวังหรอกครับ รออย่างหนาครับ
จารย์โจ
นี่ครับ
รอ รอ รอ
นี่ครับ อาจารย์โจครับ นี่ครับ อาจารย์โจครับ ตอนนี้
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ก็โควิดระบาดหนักครับ ตอนนี้บ่กล้าแม้กระทั่งอันนี้เปิดปากเลยครับ บ่เปิดเผยตัวตนแล้วครับ ย้านครับ ย้านโควิดครับ
ตอนนี้
อยู่นำกันกับอาจารย์บอยนี่ยังบ่ไว้ใจกันเลยครับ ครับ ว่าไผสิติดนะครับ
เฮ็ดปากครับ อันนี้เฮ็ดครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีให้เพิ่นแพ็คของครับ อาจารย์โจกับอาจารย์บอยครับ แพ็คของครับ เตรียมส่งครับ
หัวหน้าครับ ปากโหลดครับ บ่ครับ นี่ครับ
นี่ครับ
แบกแม่บ้านเลยครับ น้ำหนักกับบุกี้เลยครับ บุกี้โลครับ
นี่ครับ โจโอนไว
ฝากติดตามด้วยครับเด้อ โสดครับ โสดครับ
โจโอนไว
โสดครับ โสดครับ
อาจารย์โจครับ อาจารย์โจ นี่ครับ แพ็คไปชิ้นละห้าปากนะครับ นี่ครับ ชิ้นละห้าปากครับ อันนี้ก็รอส่งครับ รอส่งครับ ก็รอเรซินครับ ตอนนี้ครับ รอเรซินอยู่ครับ สำหรับพี่น้องทาง สปป.ลาวก็สั่งกันได้ครับ บ่ว่าจะเป็นตู้ปากโหลด 2 คูณ 2 2 คูณ 1 หรือว่า 1 คูณ 1 ครับ สั่งกันได้ครับ สำหรับพี่น้องทาง สปป.ลาวครับ หรือว่าจะเป็นปากเปล่าครับ เราก็ทำครับ สั่งกันได้ครับ ครับ สั่งกันมาเลยครับ สั่งกันทาง YouTube ก็ได้ครับ ก็แอดไลน์เข้าไปเลยครับ แอดไลน์หรือว่ามีเฟซก็แอดเฟซเข้าไปครับ ทักไปหาเลยครับ นี่ครับ กำลังสิแพ็คครับ ครับ กะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ กะติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ไว้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ
ซับสไครบ์ด้วยครับเด้อ กด
พ้อกัน
นะครับ
พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ